3 กลยุทธ์ที่กอริลลาจะงัดแมวสายฟ้าอย่างจากัวร์นักล่าที่แข็งแกร่งมากๆลงได้ 1. พละกำลังที่เหนือกว่าแรงต่อยระดับทลายกระดูกกอริลลามีกล้ามเนื้อหนาแน่น และสามารถออกแรงขยี้ได้ถึง 4,000 psi หากสามารถต่อยเข้ากะโหลกหรือซี่โครงจากัวร์อาจทำให้หมดสภาพในหมัดเดียว จากัวร์เป็นแมวใหญ่ที่แข็งแกร่ง แต่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงปะทะหนักๆ 2. ร่างกายที่หนาและกระดูกที่แข็งแรงกว่า กอริลลามีกระดูกที่หนาและกล้ามเนื้อที่แน่นมาก ซึ่งช่วยให้รับแรงกัดของจากัวร์ได้ดีกว่าสัตว์อื่น หากจากัวร์พยายามกัดกอริลลาอาจจะใช้แขนล็อกคอหรือผลักออกไปได้ ถึงแม้ว่าจากัวร์จะมีแรงกัดถึง 1,500 psi และกัดทะลุกะโหลกเหยื่อได้ แต่ก็ต้องกัดในตำแหน่งที่แม่นยำ ซึ่งไม่ง่ายเมื่อต้องต่อสู้กับกอริลลาที่แข็งแกร่งและแขนยาว 3. มีไหวพริบสมองและกลยุทธ์ที่เหนือกว่า กอริลลาเป็นสัตว์ฉลาดมากกว่าจากัวร์และมีการคิดวิเคราะห์สถานการณ์ปรับตัวได้เร็ว สามารถใช้มือขนาดใหญ่ต่อยทุบหรือตบจากัวร์ขณะที่จากัวร์เนี่ยใช้ได้แต่ฟันกัดและกรงเล็บ หากกอริลลาคว้าและล็อกจากัวร์เข้าสู่การต่อสู้แบบประชิดอาจจบลงที่การขยี้หรือทุ่มลงกับพื้น แม้จากัวร์จะเป็นสัตว์นักล่าที่อันตรายและเร็วมาก แต่กอริลลามีพละกำลังที่มหาศาลทำให้สามารถรับการโจมตีและตอบโต้ด้วยพลังที่รุนแรงกว่าได้ศึกนี้ถือว่าสูสีมากๆ แล้วใครล่ะจะได้กลายเป็นสัตว์ร้ายของป่าแห่งนี้ Ruler of the Forest อสูรแห่งพงไพร